สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านผมโจ้นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JoeJo Foliage Plants ช่องที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับหลงรักไม้ใบมากขึ้นนะครับวันนี้เราก็พาพระเอกอีกท่านหนึ่งมาแนะนำเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ <laughs> อาจจะดูตลกเนาะคุยกับต้นไม้ละนะครับซึ่งก็เป็นอีก พืชนะครับในวง Araceae นะครับอยู่ใน Family Araceae เนาะอยู่ในสกุล Philodendron นะครับอยู่ใน genus เนาะ genus หรือสกุล Philodendron ซึ่งก็หลายๆคนเนาะเคยเกริ่นไปคลิปจำไม่ได้เหมือนกันเนาะคลิปไหนนะที่ก็บอกว่าจริงหลายๆคนสะสมไม้ที่อาจจะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันเนาะบางคนชอบใบทรงยาวบางคนชอบใบทรงเป็นใบเลื่อยเนาะเช่นยกตัวอย่างเช่นลักษณะคล้ายๆพินนาคเนาะแบบขอบใบเป็นหยักเป็นหยักเนาะเหมือนเลื่อยอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบไม่ชอบแบบแนวนั้นเนาะชอบใบแบบแนวยาวๆเรียบๆแบบนี้ก็มีนะครับบางคนชอบไม้เลื้อยไต่พันรวดเร็วบางคนชอบไม้ทรงที่เป็นแบบก้านยาวๆเนาะประมาณนั้นซึ่งแต่ละคนชอบแตกต่างกันเนาะแต่ตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือสีของด้านล่างของใบนะครับซึ่งก็จะมีความแตกต่างจากพืชหลายๆชนิดนะครับซึ่งจริงถ้าเกิดดูจากสีของเขาเนาะดูด้านล่างเห็นไหมจะเป็นออกสีแบบน้ำตาลออกแนวแดงๆม่วงๆนะประมาณนี้นะครับซึ่ง ก็จะมีพืชที่คล้ายๆกับตัวนี้อยู่เนาะพอสมควรเลยเนาะซึ่งจริงก็การเก็บสะสมก็อย่างที่บอกแหละเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าจุดเด่นของเขาอยู่ตรงไหนนะเหมือนตัวเนี้ยจุดเด่นของเขาคือใบที่ยาวนะครับแล้วก็ด้านล่างของใบเนาะรวมถึงอาจจะมีลักษณะอื่นๆเนี่ยผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้เนาะก็เป็นพืชในวง Araceae เนาะอยู่ในสกุล Philodendron นะครับซึ่งก็ชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก็คือ Philodendron bicolor นะใบนะครับมี2สีเนาะพูดง่ายๆนะมีลักษณะ2สีนะครับประมาณนั้นนี่ใบที่แปลว่า2เนาะ bicolor color คือสีใบที่มีลักษณะ2สีเนาะก็จะมีสีด้านบนสีเขียวด้านล่างสีนี้นะครับประมาณนั้นซึ่งก็ จริงๆมีตัวหนึ่งคล้ายๆกันเนาะเดี๋ยวให้ดูตัวนี้นี่ เอายกมาด้วย เพื่อความสมจริงเนาะตัวนี้น่าจะคุ้นๆกันจริงๆมีแหละยุคแรกๆเลยของการเลี้ยงไม้นี่ให้ดูใกล้ๆเห็นไหมด้านล่างก็จะมี2สีเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม คุ้นๆไหมตัวนี้เนาะก็มาคู่คี่กับเจ้าตัว Philodendron ก้านส้มเนาะตัวนี้ก็คือPhilodendron atabapoense เนาะหรือ atabapoense เนาะซึ่งก็เป็นตัวเลื้อยเหมือนกันเห็นไหมสังเกตดูลักษณะจริงก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างกันนิดนึงผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวแขนหักนี่เห็นไหม ฐานใบเนาะก็จะมี lobe เข้าไปเนี่ยมีไซนัสบุ๋มเข้าไปข้างในแต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ละเห็นไหมครับจะมีความแตกต่างกันนะครับก็ เอกลักษณ์ของเขาก็จะมีความแตกต่างกันเหมือนตัวนี้ เล่าที่มาที่ไปก่อนละกันเนาะก็ตัวนี้มีถิ่นกำเนิดจากทางเปรูนะครับก็ Philodendron bicolor เนี่ยคือ จริงๆตามป่าเนี่ยค่อนข้างจะโตได้ดีพอสมควรเลยเวลายิ่งไต่ต้นไม้เนี่ยไม้พวกนี้เวลายิ่งไต่ต้นไม้สูงขึ้นใบจะมีขนาดใหญ่ขึ้นน้องจริงจากรายงานการวิจัยเนี่ยก็พบว่าความยาวตั้งแต่ฐานใบไปจนถึงปลายใบตรงนี้นะครับยาวได้ถึงประมาณเกือบ2 ฟุต2 ฟุตนะไม่ใช่2 เมตรนะครับ2 ฟุตประมาณ2ไม้บรรทัดนะครับตามรายงานการวิจัยที่เจอแต่อาจจะยาวกว่านี้ก็ได้นะครับใครมีที่ยาวกว่านี้ก็ส่งรูปมาให้ดูกันทางเพจได้นะครับส่วนความกว้างของใบเนาะประมาณ8 เซนนะนึกถึงความ8 เซนประมาณไหนนะครับลองกะดูนะครับก็ยาวเกือบ2 ฟุตค่อนข้างจะยาวอยู่แล้วก็มันก็จะทิ้งตัวลงมานะครับประมาณนี้อันนี้มันยังไม่ทิ้งตัวเท่าไหร่เนาะยังไม่หนักมากนะครับประมาณนี้ซึ่งก็ ค่อนข้างจะเป็นไม้ที่ก็น่าสะสมนะอีกแบบนึงทีนี้ตัวนี้จริง ถ้าช่วงแรกๆรายงานการวิจัยบอกว่าไอตัวด้านล่างลักษณะเด่นสีน้ำตาลของเขาสีแดงๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยมันจะชัดในกรณีที่ใบอ่อนแต่จริงใบแก่ๆก่อนหน้านี้มันก็มีเห็นนะมันจะมีประมันจะมีให้เห็นอยู่นะครับโดยเฉพาะลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งคือยอดนะครับยอดเนี่ยสังเกตดูว่าตัวเขาเรียกอะไรหลายคนเรียกหลอดเนาะเดี๋ยวผมให้ดูหลอดใกล้ๆนี่เขาไม่ดูด้วยเห็นไหมด้านล่าง เดี๋ยวให้ดูด้านล่างพลิกดูนะครับเห็นไหม เห็นไหมสีก็จะเด่นน่ารักน่ารักอีกแบบนึงเนาะนี่แล้วก็ให้ดูหลอดเนี่ยดูหลอดใกล้ๆเลยเห็นไหมครับ มันจะเป็นสี แดงๆนี่คือเอกลักษณ์ของเขาที่เด่นชัดอีกอันหนึ่งและอย่างคือตรงนี้เนาะสังเกตดูว่าตรงบริเวณก้านเห็นไหมครับ ผมให้ดูยังไงดีใกล้ๆให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมครับมันจะมี2สีตลอดเลยตั้งแต่ก้านใบนะก้านใบเห็นไหมด้านบนสีเขียวด้านล่างออกสีแดงๆเลือดหมูเลือดหมู เห็นไหมด้านบนสีเขียวด้านล่างสีแดงเหมือนกันเนี่ยตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมก็จะมีความแบบเอกลักษณ์เด่นชัดของเขานะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ แผ่นใบเนาะแผ่นใบด้านบนเห็นไหมจะออกแนวแบบมันๆนิดนึงเนาะมันๆนิดนึงวาวๆเนาะวาวๆวับๆนะครับประมาณนี้เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะเป็นไม้เลื้อยเนาะเป็นไม้เลื้อยแล้วก็ เลี้ยงไม่ยากเนาะทีนี้ตัวนี้จริงๆอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวให้ดูตัวที่มี เอกลักษณ์ด้านล่างสีแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนี่ ตัวนี้คุ้นไหมครับ อย่าเพิ่งเลื่อนต่อเนาะใครยังไม่ได้ตอบคำถามเราลองทายมาดูแล้วกันเนาะติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับตัวนี้ก็คือ Philodendron corsinianum เนาะประมาณผมมีจำหน่ายในเพจเนาะตัวนี้เห็นไหมด้านล่างเหมือนกันเลย นี่ตัวนี้ใบใหญ่นะโตขึ้นแบบใบเริ่มเทิมเลยเห็นไหมนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ corsinianum นะครับ นี่ด้านล่างก็จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลก็สวยแบบนึงเนาะตัวนี้ก็จะเป็นในแนวแบบแนวทรงกอแบบนี้เขาเลื้อยนะเขาเลื้อยแต่ว่ามันไม่ได้เลื้อยเร็วมากก็จะแตกข้างเยอะพอสมควรเนาะประมาณนั้นแต่ตัวนี้มันก็จะเลื้อยขึ้นเลื้อยไต่นะครับประมาณแต่ไม่ได้พันแบบแนวแบบเถาวัลย์ตำลึงอะไรขนาดนั้นนะครับเห็นไหม corsinianum สวยคนละแบบ นะครับน้ำตาลคนละแบบนี่เห็นไหม อันนี้เมื่อกี้ที่บอกเนาะลักษณะขอบใบเป็นแบบนี้อันนี้ลักษณะขอบใบเรียบบางคนชอบความแบบหรูหราหรูหราไม่เกะกะมากอันนี้ก็แนะนำนะครับแต่บางคนแบบมีพื้นที่บ้านเยอะก็แบบนี้ก็แนะนำเหมือนกันเดี๋ยวใบจะใหญ่มากขึ้นเนาะเกือบ3เท่าเลยนะครับนี่โอเคทีนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้เนาะ Philodendron bicolor ก็เมื่อกี้บอกถิ่นกำเนิดไปแล้วนะครับก็อยู่ทางฝั่งเปรูแล้วก็ค่อนข้างจะไต่ได้สูงพอสมควรเลยนะครับรายงานบอกว่าแบบโหเกือบ10 เมตรเนาะสูงพอเวลาเขาไต่เนาะไต่ความสามารถในการไต่อาจจะได้เยอะกว่านั้นถ้าเจออยู่ตามสภาพธรรมชาติจริงๆที่เหมาะสมกับเขาเนาะสารอาหารพอเหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตแล้วก็ความสมบูรณ์ของต้นด้วยนะครับสูงเกือบ10 เมตรเลยทีเดียวเนาะเมื่อกี้บอกแล้วเนาะความยาวจากฐานใบจนถึงปลายใบก็ประมาณสัก2ฟุตนะครับกว้างก็ประมาณ8เซนติเมตรนะครับประมาณนี้เนาะ2ฟุตก็ประมาณ60เซนประมาณนั้น2ไม้บรรทัดนะครับประมาณนี้ทีนี้การเลี้ยงดูเนี่ยไม่ยากเนาะตัวนี้ค่อนข้างจะจริงๆเขาชอบความชื้นนะชอบความชื้นแต่ว่าอยู่ในที่แห้งแล้งอยู่ได้คนนี้ค่อนข้างจะทนแล้งพอสมควรนะครับดังนั้นหมายความว่าคนที่กังวลอาจจะแบบเอ๊ะ ฤดูร้อนบ้านเราจะอยู่ได้ไหมอยู่ได้อันนี้ก็เรียกสภาพเปิดปกติเลยนะอยู่ภายนอกบ้านปกติเลยเห็นไหมเขาก็ไต่ปกติของเขานะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับก็เอาให้ไต่เสาผ้าเฟลหรืออาจจะเป็นเสาพวกกับมะพร้าวสับก็ได้เนาะคุณก็ลองประยุกต์ดูนะครับแล้วก็ตัวนี้จริงๆก็ โตไม่ได้ไม่เร็วไม่ช้ามากบางคนไปเจอแบบว่าเอ๊ะทำไมโตช้าจังจริงก็ไม่แน่ใจสอบถามมาได้นะครับอาจจะเป็นเพราะสารอาหารหรือสภาพแวดล้อม ยังไม่สมบูรณ์มากพอเนาะที่อยู่ที่บ้านก็เป็นไปได้เนาะซึ่งก็ยังไงก็ลองส่งภาพมาสอบถามกันได้เพราะบางคนเนี่ยคือ พอ คือเขาแนะนำแหละว่าเลี้ยงวัสดุปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นแล้วพอไปดูวางในที่ที่แบบลมอากาศไม่ถ่ายเทก็มีหรือพฤติกรรมการรดน้ำของเราเองแตกต่างกันหรือการให้สารอาหารแตกต่างกันหรือบางคนเจอตัวไรแดงเข้าไปเนาะมันก็จะทำให้ยอดเนี่ยมัน เจริญเติบโตได้ช้าลงประมาณนี้ก็มีเนาะเจอพวกเพลี้ยนะครับดูดน้ำเลี้ยงประมาณนั้นเนาะก็ทีนี้พอพูดถึง การเลี้ยงดูแล้วกันเนาะการเลี้ยงดูตัวนี้ชอบแสงลำไรนะครับไม่ชอบแสงแดดโดยตรงเนาะแสงประมาณ 70% เนาะมีเลี้ยงภายใต้สแลนก็อยู่ได้เนาะบางคนบอกป่าไม่เห็นมีสแลนเลยเนาะก็ป่ามันมีแบบพวกการกรองจากพวกใบไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่อยู่แล้วนะครับอันนี้เนาะแล้วก็ความชื้นเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกไปเนาะว่าเมื่อกี้แสงเนาะประมาณ 70% นะครับไม่ชอบแสงแดดโดยตรงเนาะเดี๋ยวไม่งั้นใบจะไหม้นะครับแล้วก็พูดถึงความชื้นเนาะความชื้นจริงเมื่อกี้บอกว่าชอบความชื้นสูงนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องสูงก็ได้ถ้าคุณไม่สามารถควบคุมสภาพนั้นได้จริงๆเนาะประมาณนี้ก็เน้นรดน้ำเอาเน้นอาจจะพ่นสเปรย์น้ำบ้างนะครับหรือไว้ในที่ที่อาจจะแบบลมไม่แรงมากเนาะลมไม่แรงมากเพราะถ้าลมแรงยิ่งแรงมากเท่าไหร่มันจะทำให้ความชื้นสูญเสียมากขึ้นเท่านั้นก็ต้องระวังบางคนแบบมีวิธีการโปะหน้ากระถางเนาะเอาแบบพวกสแฟกนามอสนะโปะนะรักษาความชื้นในผิวดินก็มีนะทำได้เหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยตัวนี้ก็ จะบอกอย่างนี้ความชื้นสัมผัสเนาะความชื้นสัมผัสก็ชอบประมาณสักแบบกลางๆแล้วกันเนาะประมาณสัก 60-80% นะประมาณนี้อยู่ได้นะครับประมาณนั้นต่ำกว่านี้อยู่ได้ไหมอยู่ได้ใบมันไม่ได้ไหม้มากขนาดนั้นแต่ว่าถ้าความชื้นสัมผัสต่ำเกินไปจริงๆมันก็สะท้อนพฤติกรรมได้นะว่าเราปล่อยปละละเลยนิดนึงก็อาจจะต้องมีการพ่นหมอกนะสเปรย์น้ำช่วงเช้านะครับประมาณนี้ก็จะช่วยเขาได้หรือมีถาดรองน้ำนิดนึงเนาะใส่หินภูเขาไฟไปแล้วก็ถาดกรวดก็ได้เนาะวางหินภูเขาไฟลงไปในจานรองแล้วก็ใส่น้ำรอนะครับประมาณนั้นนะก็ช่วยได้นะครับทีนี้เนี่ย การให้ทรีทเมนต์พวกปุ๋ยพวกอะไรเงี้ยก็ผมให้ปุ๋ยละลายช้าปกติเลยนะครับปุ๋ยละลายช้าสุดธรรมดาธรรมดาเลยก็ให้เป็นเดือนละครั้งนะครั้งละหน่อยหน่อยมันกระถางเนี้ยเนี่ยให้ปุ๋ยละลายช้าประมาณสัก1ช้อนชาเนาะรอบๆโคนต้นแล้วก็ จะมีพวกให้แบบพวก มูลไส้เดือนบ้างเนาะให้มูลไส้เดือนบ้างก็อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละประมาณ1ช้อนชานะให้ประมาณนี้แบบให้เขาได้รับแบบพวกอินทรีย์วัตถุบ้างนะครับประมาณนี้แล้วก็การพ่นพวกแบบธาตุเขาเรียกอะไรปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้ก็ให้ได้นะถ้ามีนะครับก็ผสมน้ำแล้วก็พ่นบางคนเป็นพวกสารสกัดจากสาหร่ายพวกแบบสารสกัดจากน้ำหมักปลาอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะครับไม่เขาเรียกอะไรต้นไม้ไม่ได้เสียหายเนาะก็ค่อยๆปรับแล้วกันใช้จางๆนิดนึงจากตัวสลากที่บอกไปก็ ผลิตภัณฑ์บอกว่าใช้สัดส่วนยังไงคุณก็อาจจะจางลงนิดนึงประมาณครึ่งนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆลองดูว่าพืชเขาชอบแค่ไหนนะเหมือนอันนี้ของผมผมก็ใช้ตัวสารสกัดจากสาหร่ายทะเลด้วยนะครับประมาณนั้นก็พ่น เป็นสัก2อาทิตย์ครั้งเนาะจางๆเนาะอย่างน้อยก็ช่วยให้เขาได้รับสิ่งที่เขาควรจะได้รับในการเจริญเติบโตครับประมาณนั้นแล้วก็พวกนี้จริงๆศัตรูพืชจริงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็ค่อนข้างอึดพอสมควรแต่ถ้าเกิดบางคนกังวลหรือปลูกในที่เยอะๆอยู่แล้วก็ อาจจะเป็นพวกกันเพลี้ยเนาะกันเพลี้ยกันไรแดงบ้างเนาะประมาณนั้นก็อย่างน้อยเดือนละครั้งหรือในช่วงระบาดช่วงแล้งๆอย่างเงี้ยก็พ่นกันพวกไรแดงกันเพลี้ยก็ดีนะกันไว้ก่อนบางทีมันพอมันมีอาการแล้วเนี่ยมันก็แก้ค่อนข้างจะแบบคือหงุดหงิดแล้วบางคนเนาะประมาณนั้นก็ ลองดูช่วงอากาศแล้งๆแห้งๆอย่างเงี้ยก็พ่นกันพวกไรแดงกัน พวกเพลี้ยบ้างก็ดีนะครับประมาณนี้แล้วก็ ทีนี้ตัวนี้วางชอบในที่แบบอากาศถ่ายเทสะดวกเนาะวางในที่ลมโกรกนิดนึงนะครับอย่าแบบอับลมมากอับลมมากนอกจากมันจะเน่าง่ายแล้วเนาะมันก็จะแบบทำให้เขาเรียกอะไรความร้อนมันสะสมบริเวณนั้นเยอะเกินไปบางทีมันทำให้ปลายใบไหม้ได้ก็ต้องระวังนะครับประมาณนี้การขยายพันธุ์ก็ชำข้อปกติเลยเนาะก็หั่นแต่ละข้ออย่างเงี้ยหั่นได้เลยแล้วก็เอาไปปลูกเนี่ยให้ดูตัว วางข้อเนาะเนี่ยให้ดูเห็นไหมนี่ ครับ นี่ก็ไม้วางข้อปกติเลยเห็นไหมก็เอาไปชำตัดปุ๊บเห็นไหมเนี่ยประมาณนี้เนาะก็เห็นไหมตัวยอดใหม่ออกมาแล้วนะครับนี่ครับอันนี้ก็ชำปกติเนาะมีจำหน่ายในเพจนะครับนี่ ขายของอีกแล้วนะครับนี่เห็นไหมให้ดูอีกนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ตัว แทงละเห็นไหม นี่ครับอันนี้ก็ไม้วางข้อปกติเนาะก็ชำปกติวัสดุก็แล้วแต่ที่มีใช้กับมะพร้าวสับผสมขุยมะพร้าวก็ได้นะหรือจะใช้ตัวที่มีนี่ผมผสมเล่นแร่แปรธาตุเยอะแยะเอาเท่าที่เหลือเท่าที่มีผสมกันเนาะพวก เลกาบอลบ้างละพวกหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์ที่มีผสมกันในจริงถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไหมไม่จำเป็นเนาะ นะครับทีนี้ วัสดุปลูกพูดถึงวัสดุปลูกเลยละกันก็เน้นอะไรที่ค่อนข้างจะระบายน้ำได้ดีละกันเนาะอย่าปลูกกับดินเหนียวเนาะดินเหนียวมันระบายน้ำไม่ได้ไม่ดีนะครับก็เป็นพวกใช้พวกกาบมะพร้าวสับเนาะผสมกับพวกขุยมะพร้าวก็ได้เนาะกาบอาจจะประมาณสัก2ส่วนแล้วก็ขุยประมาณสัก1ส่วนประมาณนั้นคือที่บอกเน้นกาบเยอะกว่ามันทำให้เวลารดน้ำน้ำมันระบายได้ดีกว่าบางคนมีตัวอื่นเช่นหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์เลกาบอลก็ผสมไปด้วยก็ได้เนาะก็เน้นที่รดน้ำปุ๊บแล้วน้ำไหลผ่านลงกระถางได้ค่อนข้างจะคล่องตัวเลยเน้นประมาณนี้ดีกว่านะครับประมาณนั้นเนาะอย่าให้น้ำขังเยอะไม่งั้นมันจะเน่าเน่าแล้วมันกู้ชีวิตยากนะครับประมาณนี้แล้วก็การเลี้ยงก็มีเสาให้เขาไต่นิดนึงเนาะประมาณนี้ไต่ขึ้นพันหลักแล้วมันก็จะสวยขึ้นใบจะยาวขึ้นเนาะเหมือนอย่างเงี้ยเลื้อยละก็เริ่มหาหลักให้เขาไต่ได้ละแต่นี่คือผมไว้ตัดขยายต่อเนาะก็ปล่อยให้เลื้อยเรื่อยๆแล้วก็ตัดขยายวางข้อเหมือนเมื่อกี้นะครับก็ คร่าวๆเนาะมีอะไรอีกที่ต้องพูดก็จริงคร่าวๆหลักๆมันก็ไม่มีหรอกก็อย่างน้อยก็ฝากนิดนึงเนาะวันนี้ก็ วันคริสต์มาสสำหรับหลายๆคนเนาะก็พาไม้สีแดงๆสีธีมคริสต์มาสมาเราอาจจะมีไม้ใบที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกันความชอบแต่ละคนก็ ไม่เหมือนกันเนาะแต่อย่างน้อยก็อย่าทิ้งการเลี้ยงต้นไม้อย่างน้อยเขาก็ช่วยให้เราแบบใจเย็นเนาะใจเย็นแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้แบบดูแลเขานะครับคือจริงๆถ้าเราดูแลดีเขาก็ไม่ได้แบบสะท้อนสิ่งไม่ดีออกมาเนาะบางคนคืออาจจะขาดการดูแลนิดนึงเนาะมันก็เน่าบ้างละมันก็แห้งบ้างละหรือมันก็อาจจะโดนแบบพวกเพลี้ยอะไรแดงหนอนรุมแต่ทางนี้ถ้าคุณแบบป้องกันตั้งแต่แรกๆเหมือนที่ผมบอกเนาะก็ใส่ใจเขานิดนึงแล้วตรวจสอบนิดนึงใบเป็นรูมาดูมีหนอนหรือเปล่าก็กำจัดหนอนนะครับหรือช่วงอากาศแล้งๆอ่ะคุณก็กันเพลี้ยกันไรแดงบ้างนะครับหรือแบบช่วงที่แบบพืชเจริญเติบโตเร็วอย่างเงี้ยช่วงแบบหน้าลงหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยฤดูใบไม้ผลิก็แล้วแต่ก็ให้ปุ๋ยเยอะนิดนึงนะครับช่วงหนาวๆอย่างเงี้ยก็อาจจะให้ปุ๋ยน้อยลงกว่าเดิมประมาณนั้นคือต้องเข้าใจพืชด้วยต้องเข้าใจสภาพแวดล้อมในการเลี้ยงเขานะหรือเอาไปเลี้ยงที่แบบ อับอากาศเนาะอับอากาศอะไรลมพัดไม่ค่อยพัดเอาไปวางในที่แบบอับลมอย่างเงี้ยแสงไม่ค่อยส่องสุดท้ายแล้วพืชมันก็แบบได้รับความชื้นอาจจะเยอะเกินไปมันก็อาจจะเน่าได้ง่ายเนาะประมาณนั้นเนาะเหมือนเอาผ้าเปียกไปวางตากไว้ในตู้เสื้อผ้าที่มันยังไม่เขาเรียกอะไรผ้ายังไม่แห้งเอาไปไว้ในตู้เสื้อผ้าสุดท้ายราก็ขึ้นนะครับประมาณนั้นไม่ต่างกันเนาะพืชมันก็ต้องการการถ่ายเทของอากาศการระบายของน้ำที่ดีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับช่อง JoeJo Foliage Plants แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามใน เพจใน Facebook นะครับมีคำถามสอบถามมาได้นะครับอะไรที่ผมหาคำตอบไม่ได้เนาะอย่าลืมว่าบางคนบอกพี่โจไม่เห็นรู้ทุกต้นเลยแต่จริงๆอย่าลืมว่าพืชมันมีลูกผสมเยอะมากแล้วมันมีตัวใหม่ๆที่เพิ่งค้นพบก็เยอะพอสมควรอย่างน้อยคือ เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลมาให้นะครับถามผู้รู้มาให้อีกครั้งหนึ่งเนาะบางทีก็ถือเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับกับพืชสกุลฟิโลเดนดรอนนะครับนี่ตามเสื้อเลยนะครับก็สวัสดีครับ